โอ้ต่อไปคันมักทางสูงเลยต้องกักเลยมัน ตานี่มักทางต่ำ
เจเราเล่นหกหาแล้ววะแต่ว่าเราเต็งหาเราบ่ได้กักเลย
ติ่งสอง
กินตัวนี้บ่ได้ดีดไงทั้งกินแห้งง่วงพุดอะเด็กๆพุดอะบ่หลับบ่นอนตาแข็งทีหลี
สี่สอง
ก็คือนอนยาก
โอ้
เจ๊ยังนอนมาทางคำมา
ตีสามเลยให้ก็นอนตีสามนอนดึกสุด
สิไปทางไหนยังคือขี้ขานความอยากนอน
เดี๋ยวกันนะ หกสี่เท่าไหร่นี่
มันเมื่อย
บังคับเจ้าของ
หกใบหกหามาให้นะหกหา
มันเพลีย
เท่าไหร่
ห้ามเลยวะ
หกใบย่างละหกใบเด้อ
อืมหนึ่งสี่
ต่ำสี่
เต็งสองว่ะเอามากักห้าสาม
แม่น
กักห้าสามสองต่ำเอามาใส่สามต่ำเออ บิดซื้อบิดสอง
เนี่ยประกาศโคกหาได้เนาะ
อืม
จากนี้ไปที่เรือมันใส่ห้าสูงหกสูง
หนึ่งสองสามบอกโอเค
สี่
เปิด
เนี่ยประกาศโคกหา
อืม
ขอให้เห็นสี่กับสองก่อนนะค่อยสบายใจละสี่กับสอง
ห้าหามี
สาม
สาม
ห้า
หามี
สามโอ้สิบเอ็ดไฮโล
เฮ้ย เฮ้ยกักหาสาม
อืมถูกเต็ม
โต๊ดหาสามเต็มเต็ม
โอเค
โอ้
เลย
คือมาดีแต่ว่า
โอ้ย
ไฮโลไหม
โอ้ย
ตายแล้ว
จงมือเอาพี่เจแล้วเนี่ยก็
เอาว่ะ
หกใบ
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 มาดีเนาะป้าดเทียวไปสิไปลงถือของมาแบบนี้
สองเต็มเต็มเลย
สองหมื่น
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กักสองหมื่น กักสองหมื่น
ได้หาหมื่น
ห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้พระเอกบ่เมาไปอีกเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เมากับสิกักสามตำพุ่นแหล้ว
กักสามตำก็บ่เอากักหกหาก็บ่เอาเพราะว่ามักหานะแต่คันนี้จากหานี่คือเอาอยู่
ข่อยมักตำหั่น
อันนี้ยังเงิน
แต่อันนี้บ่มักเลยแต่ว่าก็เป็นหยัง
อืม
คือบ่เอาออกเลย
ที่เบิ่งมาสิบอกอีก
จังบ่
บ่หยัง
ตักแซงแน่นี่จะสามอย่าง
สามหรือสี่เสียงนี่ไปว่าสี่เหลืออีกเม็ดหนึ่งอันนี้
เอามันอันนี้ไปปะ
หกสี่มักทางสูงเลยตายเอ ต่ำสามบ่เอากันให้
หกห้าสองจ้ะมีหกสี่เดี๋ยวมาสี่
หกสี่ หกสูง
สี่มากักหกห้าหกสามบอก
หกห้าไปกักหกสี่เออ
เรียก
เอามากากสามต่ำแล้วก็ผ่าปากด้วยนะ ทั้งหมด
อืมเอา
เปิด
ทั้งหมดหอดไป
เก๋ใจายตาเนี่ย
เปิดเนาะ
อยู่กักสามตำเนาะ
อืม
ทั้งหมด
ผ้าปากกากสามตำ
เออ ได้เสียเจ๊เออสี่ห้า
อืม
อยู่คือเก่า
เออ
อยู่คือเก่าบ่ได้เล่นบ่
ได้เรียนเออ
อยู่เพิ่นเก่าหมดเลย
อยู่อยู่วัดเก่าหมด
อืม
อ่าตัวกักเปลี่ยนเปลี่ยนตัวกักจะซื้ออ่า
อ่ะเบิ้ง
ได้เรียน
เรียบร้อย
เออ
เอียว
เออ
เอียวกับผม เอ้าในรุ่นตัวสุดท้าย
สาม
สามโอ้ยคอยถือหกคอยถือ
โอ้ โอ้
หกสาม
โอ้ไว
หกใบ
อันนี้กักสามตำเนาะแต่ว่ามากักหกหาไปเสียอยู่แล้ว
อืม ทำยีเต็งสาม
อืม
เต็งสามเนี่ยก็กากสามตาม
เฮ้ยเต็งสามไปเดี๋ยวมา
อยูน้ำข่อยนี่แล้วข่อยข่อยเอา
เออ
ข่อยเอาไป
เอ้าเดี๋ยวจ่ายจ่ายให้อีกตัวตัวกักนี่อ่ะ
เออจ่ายสองหมื่น
เดี๋ยว ที่แรกมันอยู่ใช่ปะ
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามสิบเก้า
แม่นบ่ เขากินบ่แม่นติ กากวะโอ้แม่นแหละ สามหมื่นได้นี่ อันนี้มันสองหมื่นได้นี่
ฮะ
อันนี้หมื่นหนึ่งก็สามหมื่นแต่ต้องจ่ายมาอีกสามหมื่น
เออสามหมื่น อ่า
สามสิบเก้าอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบเก้า
อืม
อืมถือเต็มเต็มพับปาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของเก้
จ่าย
สิบ
ลงที่แรกลงอิหยัง
สามหมื่นก่อน สามตามสิบใบ
แล้วก็ติ่งหยัง
อันนี้ อันนี้กักสามตามนะ
เต็งสามหรือเต็งต่ำเจ็ด
เต็งสามแล้วก็กักสามเออ
ติ่งสามจากบัตร
หมื่นหนึ่ง
เต็งซี่เต็งซี่
มาแม่นของซี่ของข่อยข่อยเอาไปเต็งซี่
เอาวะ
เต็งสามหมื่นหนึ่งแล้วก็
ข่อยเอาไปเต็งซี่
สามต่ำมือหนึ่ง
ตด
สามอยู่น้ำข่อยเนี่ย
อืมสามตามหมื่นหนึ่ง
โอ้ค่อยค่อยได้ค่อยได้น้ำเจ้าวะ
อีหยังเจ้าสิได้น้ำข่อยอีหยัง
อืมก็เอาเต็งซี่มากักหกหา
กักเจ้าจ่ายเขาเจ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวมั้งหันเนี่ย
เขากินนะดิมันเออ
กินแล้วบ่
ก็เงินสามหมื่นดิ
เขาถือเต็ม
ที่
เออเจ้าทิมไปหาเจ้มั้งหันดิ
เขาต้องขึ้นแล้วบ่
กักรอบแรกมันบ่จะหมายถึงกักรอบแรกบ่
เออ กัก
อืม
กักรอบแรกก็ได้แค่รอบแรกครับ
รอบแรก
อืม
กักหกหามากักหกสี่มันบ่ได้บ่เสียอยู่แล้ว
เจ้าตูนมากลางหกสี่เด้
เออ มันบ่ได้บ่เสียบ่เสียอยู่แล้ว
มาตอนแรกนี่กากหยังขอยต้นขอยเอาลงไป
เพิ่นไปกักเพิ่นเอาติงซี่ไปกักหกหาข่อยมากักหกสี่มันบ่ได้บ่เสีย
เออ เออ
ก็เงินสามหมื่นที่ที่เจ้าเอาให้เจ้เจ้ว่าไอ้สองหมื่นเด้อเบิกนี่เด้
คืนทุนไปมาสั่น
เนี่ยสิทืนทุนเฮ็ดหยังเจ้าก็จ่ายเจ้ไปอีกตัวเจ้เอามากักสามตามเจ้ได้เต็ม
ข่อยได้เต็ม
ข่อยเสียทุนเจ้าของบ่วะ
ก็ซ้ำเจ้าเสียตัวนั่นล่ะ
แม่นบ่
เสียม้วนนั่นพอดี
บัดนี้จักจักอันใบตามเดียวกับสามตาม
เอารอบแรกซะก่อนรอบแรกเท่าไหร่
เดี๋ยวรอบแรกอยู่น้ำข่อยเนี่ย
บ่นี่ เราแดกอยู่นำผักนี่ใช่ไหม
อ๋อ อันนี้สิบเก้าอันนี้ยี่สิบ
เก้าสิบ
เออ ยี่สิบกับหกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ของเจ๊นี่มีแค่สามต่ำกับเต็งสามแม่นบ่
อ้าว
อืม
ที่ได้อะ
อันนี้
สี่หมื่นนั่น
หนึ่งสองสามตำอีกอีกเก้าใบสาม
อิหยังนะ
สว่าอีกเก่าไป
ยี่สิบโอ้สามตำแม่นบ่โอเคอ่ะ
เออสามตำ ใส่เลย
สามตามจักใบ
สิบเก้าอันนี้ดิเจ็ดเก้าใบ
สิบเก้าใบอันนี้ยี่สิบใบ
สองสามสี่
อันนั้นสิบใบจ่ายไปแล้วสี่หมื่น
เก้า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 ใบ
แล้วก็เหลืออีกเก้าใบ
สองสามสี่ห้าหก
สิบเก้าใบมันจะได้สี่หมื่นเท่านั้นติมันแปด
แปดเก้าสิบ
นี่เด้อีกเก้าใบ
หมื่นกว่า
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เขาจ่ายไปแล้วสามหมื่น
สิบแปด
สี่หมื่น
สี่หมื่นรวมทุน
สิบเก้า
โอ้
อันนี้
ยี่สิบ
แล้วก็อีกเก้าใบนี่
เหลืออีกเก้าใบ
นี่
เก้าสี่สามหก
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สาม
สามหมื่นหกเนี่ยรอบสองเนี่ยเข้าใจว่านี่เจ๊เนี่ย เจ๊เพิ่นเข้าใจยากแต่ว่า
ก็ใจยากแล้ว
ห้าสามหกนี่สามสิบหกสามหมื่นหกกับเก้า
เออ
เออ
ใบนี่
แม่นบ่แม่นสามหมื่นหกรวมเบิดสาม
อืม
ฮะว่า
หมื่นหก
อืม
อืมรวมเบิดสามหมื่นหก
วันนี้เหลือตำเอียวยี่สิบใบปะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ่ายมาอีกหกหมื่น เบิดพอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
เงินเจ้า บ่แม่น
เจได้เนี่ยแปดหมื่นหกเนี่ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตามตามได้ไปแล้วนี่เหลือในหกหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่นแล้วเนี่ย เอาให้มันเบิดเออห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวสิว่าบ่ทันได้ได้อีก เอาคือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่นหมื่น
จ่ายหลายแต่ ฮะ คือจ่าย
เออได้
แปดหมื่น
หลายแต่
แปดหมื่น
ฮะ
ค่าอย่างไงแปดหมื่น
จ่ายแค่หกหมื่น
หกหมื่นบ่
เออ
ห่วยเอาขึ้นมามาสั่น
เอาจ่ายมาโลดซะนะให้มันให้เจ้ได้ไปซะเข้าใจนะ
อืม
อ่านขึ้นหมื่นหนึ่ง
เอาไหม
เออ
เดี๋ยว เนี่ยไล่หกสามผู้ใดเมาที่แรก
ปล่อยนี่มา
เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วข่อยใจายสามหกเจ้าขึ้นสามหมื่นหกเพราะว่าจะวัดได้เลทแม่นบ่
เจ้าเมาเนาะ
อืมไปเลย
อันเนี้ยสามหก
หก
ได้ได้สามหมื่นหกสามหมื่นหกลบออกสี่หมื่นเหลือสี่พันหนึ่งสองสามสี่อ่ะเนี่ยเหลือสี่พันสาม
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปสามหมื่นหก
สามตำ มาที่นี่คอยจ่ายเต็งสาม หมื่นหนึ่งได้สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของใจถ้าถ้าเอาซีมามากักหกหาเนี่ยเสียเสียได้บ่เนี่ย
โอเคป่ะ อ่าโอเคแล้ว
เสียใช่บ่เอาไปกักสาม
อ่าเจ้าเสียทุนเจ้าเจ้าเสียตัวกลับ
เอามากักสามตำเอามากักสามตำมากักนี่ก็ก็เสีย
เจ้าเสีย เจ้าเสีย เจ้าเสียทุนตัวเอาไปกักอ่ะ
ก็ของกลางก็มาขอขึ้นทุนเอาไว้ติ
เออจะ บ่แม่นเพิ่นจ่ายไปเรียบร้อยแล้วเจ้าสิคืนทุนให้หยัง
เออต้องบ่ต้อง บ่ต้องขึ้นทุนได้เพราะเขาจ่ายไปหกหมื่น
สิคืนทุนให้หยังจ่ายแค่เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ล่ะ
หกหกหมื่นหกหมื่น
หกหกหมื่น
อ๋อคันเพิ่นจ่ายหกหมื่นขึ้นไปให้เพิ่นสามหมื่น
เออ ต้องต้องขึ้นให้ข่อยสามหมื่นนะ
เพราะเพิ่นเสียแค่ตกอันนั้น
เออข่อยข่อยเสียแค่ตัวสามอะนะ
ไม่ของเรา
อืมต้องคืนต้องต้องคืนน่ะนะ
ข่อยก็ได้
นึกว่าท่านได้จ่ายกัน
บ่
เดี๋ยวบลายไปได้ดอกหกสามก็ได้อยู่
บ่หลาย แม่น
อันนี้ได้ขึ้นอีกสามหมื่น
ได้คืนหกสามอยู่โอ้ยเนาะ
เสียแสนกว่าๆนี่แหละ
เฮ็ดเอียวก็หกล่ะ
บ่หลายจั่งไดเงินแสนซุมเจ้าคือเว้า
เสียกว่า
รุ่น
คือจั่งเล่นเงินบาทกันแท้
แม่นแล้วเจ้าเจ้ามือกินผู้เดียวเนาะ
เสียบ่หลายดอกเพิ่นว่าโอ
เอาบางทีเราไปซะเราเสียไปสองแสนกว่าเนาะวันนี้ก็ได้ขึ้นอ่ะ
้ แต่ขนาดมื้อ
น้ำแซงก็ว่ามี
นะ
ขนาดมื้อละพันข้อยก็ยังหายากอยู่ว่าเงินแสนกว่าหาเสียบ่หลายข้อยก็เงินซุมเจ้าแล้วล่ะ
แต่สามแม่ลัง
เดี๋ยวบลายทำเก่าเออ
มันมาบ่พร้อมเพรียงกัน
แลกแบงค์ห้าร้อยดู
อืมบ่มี
อืม
อย่างมึงบ่มี
มา
สี่เอามาใหม่กันนะจากหกหาเนี่ย
ต้องมีสามตัวหนึ่ง
สี่กับสี่สามสี่สามหกใบ
หกสาม
สี่หมื่นหนึ่งสามสองหมื่นกับหกห้า
ห้าสาม
นิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เนี่ยพอจิมองว่าใส่สี่หกอ่ะสามแผง
อย่าเผา
เอาเอาให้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 เจ้าแยกกันเนาะเอาแยกไป
เอาหกหามาทั้งกลับทั้งตดเลยกลับกับตดเลย
เอาเมาด้วย
เออ
แล้วเอาซ้ำนั่น
นั่นละเอาซ้ำนี่
โอ้เอาซ้ำนี่
อันนี้หาใบเนาะ
เออ
ปึ๊บ ลงไปแล้วนี่หกใบสามสองก็ได้วะไปมักสาม
แยกสามกับแยกสี่
เอาหกหากับสี่สามสู่กันดู
เมาไหม จะเมาเดี๋ยวเขาสิเมาทีเดียวบางทีก็บ่เมา
ใส่สองใบเดี๋ยวมันเป็น
บ่เอาแต่ซุ่มนี่
อืม
สี่ห้าหกกักหกห้าก่อนหันเรือกับหกสูงห้าสูงไปคือคือยังเสียบ่บ่เหลือดอกวะ
มันเดือดอ่ะ
เปิดเด้อ
พอดี
เอาเปิดได้วะเออเสียบ่เอา
บ้านมันจะออกสิบเอ็ดอยู่เด้ตอนนี้
เห็นหก กับหาวะ
ห้า
หกวะ
ห้าหกห้าห้าหกเลยพะโลเลยป่ะเนี่ย
เจเจ เออสองบ่มาตัวนี้
เรียบร้อย
กักหกห้านั่นสี่ห้าหก
ค่อย ต้นจากใบก็คือกัน
โทษหาไป
หายไป
อ่ะกัก
อ่าตึงกักตึงตดเลย
กักซ้ำเนี่ย
กักสามหมื่น
แต่ว่ามันต้องมาเต็มเต็มรอบนี้
สามยี่สิบสามยี่สิบใบ
อันนี้ยี่สิบใบมาสี่ห้าหก
เก้าสิบ
สามหมื่นสามหมื่นได้
แปดเก้าสิบ
พะโลอีกต่างหากตัวเนี่ย
เอ้ยเป็นแปดหมื่นพอดีสามกับห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาอันนี้หาสูง
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด เป็นหมื่นเป็นแสนเอ็ดชาร์จที่ตัว
หมื่นห้า เอาสี่หมื่นห้า
ห้า สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หกสูงไปมาที่นับ
สามหมื่นบ่
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียสี่หมื่นหานี่หว่า
สี่หมื่นห้าสี่สี่หมื่นห้ากับสามหมื่นกับเจ็ดหมื่นห้า
อืมมันท่านถึงแปดหมื่น
เฉพาะเฉพาะตัวกักเฉพาะตัวกักเดี๋ยวค่อย
บ่ถึงแปดหมื่นนี่หว่า
สามหมื่น
ตัวตัวต่างหากแสนพอดี
หนึ่งสอง
แสน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
แสนแสน เอาแพ้เดียวได้เสียเป็นแสนเนี่ย
แสนหยังแสนเท่าไหร่
แปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ไล่ถือเท่าไหร่แสนเท่าไหร่ป้ายมัน
แสน
สามสิบ
หกพันคือแสนแสนแสน
กระสอบอีก หมื่นห้า
แสนสี่ร้อยบ่
หกหมื่นวะ
เดี๋ยวข่อยเคลียร์ให้ดอกอยู่ในใจนี่ละ
แปดเก้าสิบ
ใจเย็นเย็น
สิบเอ็ดสิบสองสิบ
ซุมเจ้าไล่บ่ถือดอกเดี๋ยวข่อยสิไล่ให้
สามสิบสี่สิบห้าอันนี้ดอมัน
อันนี้ดอกมันอ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะตดหนึ่งสอง
ไปนี่โต๊ด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่กัก
อ่า
หนึ่งสองสาม
สองมาอีก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
สี่หมื่นห้า อันนี้สามหมื่นอันนี้หมื่นห้า อืม อืม อืม
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าไป
เต็มเต็มโอ้โหแยกขนาดแยกก้อนเดียวนี่ยังเสียเป็นแสนเนาะ
หัวได้มันได้
มาเต็มเนาะ
อืมว่าเต็มกับปวดสองสองมามาว่ะหกหกหาสองคือสิบ่ได้เงินจากมือสักเทียแท้ซั่นเด้
ก็ได้เหรอเดียวมันนะ
หกมากากหาสี่สามมากากหาสี่
มึงดูเนี่ยม้วนเนี่ยไปอยู่หกสูง
หาสูงกับสี่สูงมันอยู่ห้องสูง
อืม
อืม
หาสี่พร้อม
อืมโอเค
อยู่หกสูง ตัวนั้นนะ
อืม
กักหกสี่หาสี่ไปกักหกสี่
อืม
เอามากากสามต่ำที่เหลือมาผ่าปาก
สุมนี้เอาไปคือเก่า
อืมนี่แหละอันนี้ไป
อ๋อ
หอดป้าไว้แต่ตัวนี้
ทั้งหมดเลย
กากสามต่ำกับผ่าปาก
เหลือแค่สามสามสี่เหลือเอาตัวอยากอีกแล้วเขาอยากเขาอยากตัวติ่งว่าจะใส่ปะ
สี่สี่สอง
นั่น
เว้ย
กักสี่กักหาสี่
หาสี่กับหกสี่บ่มีผลดอก
อันนี้ อันอันนี้กักหกสี่เอามากักผักนี่เด้อ
ต้องเบิดเลย
มันมันมีอยู่
อืมเออนึกว่าหยิบให้
สามปึกสามปึกเป็นเงินจักบาทมัน
ถ้าปากว่าอะไรกิน
สี่หมื่น
เอาเมเจ
เจได้กินบ่นี่
เย่เอาต้องซ่อมให้เพื่อนนั่นแหละ
เสียแล้ว
นับแล้วก็ซ่อมซ่อมดอก
ข้อยเต็งผู้เดียวก็เต็งสองหมื่นล่ะ
ของใครก็กักหมื่นหนึ่ง
อันนี้สองหมื่น
ซ่อมสองหมื่นถ้ากักสี่หมื่นก็กระซ่อมสองหมื่น
เจ้าสอมสองหมื่นเจ๊
อ่าซ่อมสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ถือจักคนเนาะข่อยแยกหกกับแยกไอ้สามมา
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตอนจะออกหาสี่สองมันน่ะ หยิบมาให้หน่อยค่ะ โอ้ย ว่าสิไปกินเงินคนสวยเนี่ยว่าสั่นเจเขาเอาไปก่อน
อันที่สามจ้ะ
ที่เราติ่งตำเจ้าเราก็
บ่ได้ไหลมาเต็งสี่บางหัน
เออ
ติดตามกันแล้วเนาะ
สี่สี่ก็มักอยู่เดะ
เออเต็งสี่ได้เลยเออเพราะว่า
สี่ก็สี่ก็มักอยู่แต่ว่าบ่ได้เต็ง
มักหากับสี่แต่ว่าคิดว่าคิดว่าเสียงสี่มันสิอยู่สองก่อน
มักหกสี่ได้บ่
กันไว้ก็ดีแล้วเออ
หลอกคือเสียง
ลิ้นแล้วบ่
ยึดละหกกับห้า
คันข้อยมักหกกับห้านี่มันออกอิหยังวะตอนนั้นวะ ที่ข้อยเต็งห้าหลายหลายมันออกเป๋าหกบ่วะ
หกสูง
เบิ่งกันนะเต็งต่ำนี่ไปเต็งหก
เอี่ยวตามมาให้นะจ้า กี่ใบไม่รู้อืม
เอ้าเต็งห้าตัวหกสูงปะ
ไอเจแล้วเมาด้วย
ป้า
เจ้เป๋าหก <laughs> ยังได้อยู่ว่าลูกตกกัน
ตกกากออกมากากโคกเดียว
อืม
ทั้งหมดอ่ะ
อืม
แล้วก็
ว่าเด้
ตัวนั้นมาผ่าปาก
อ่าซ้ำมันละกักยังก็หกเอียว
อืม
กักหกเอียวเอามากักหกห้าอืม
ตัวผ้าปากอยู่คือเก่าเลย
ซ้ำ
อยู่ทั้งหมดได้เล่น
เออข่อยเอาตัวตัวต้นได้เด่น
อ่า อ่าหกเอียวมากักหกห้าขายเอียว
เบิ่งดู
หาวะ
หกมาก่อนแล้วเจ้าเป่าหกบ่ซั่นน่ะหกเกือบเป่าหกเรียบร้อยข่อยว่าตอนนั้นมันเคยออกเป่าหกข่อยข่อย
หาวะ น่า เจ
อ่า
มักเต็งห้านะ
คือเป็นหกเดียวคือเป็นหกสองบาท
ยังมาแล้ว
เต็งหกสูงห้าใบ
เสียอั่น
สิบห้าใบแล้วเจหกสูง
ของข่อยของข่อยสิบใบ
เสียเต็งหกหมื่นหนึ่ง
อ่ากะแล้วกักหกห้า
กากหกหาแค่นั้นตัวนี้ข้อยก็ได้กิน
อืม
เต็งห้าสองหมื่นนั่น
สองหามือก็ได้แล้วมันบ่ได้
เจ้าได้สี่หมื่น
อืมบ่ได้
ทั้งหมดสี่หมื่นมากักนี่สี่หมื่นเอาง่ายๆว่าเจ้าบ่ได้ให้เจ้เลย
ข่อย ข่อยว่า
ให้เจ้เลย
ข้อยสิจ่ายเต็งหก
ข่อยว่าได้หยัง
ให้เจ้เลย
กับกากหกหา
อืม
สี่หมื่นบ่
เออ
ยี่สิบ
เจ้ได้เจ้ได้หกหมื่นหกหมื่นก็จ่าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสาม
เต็งหกไป จ่ายตัวนั้นไป
อันนี้ของไผของเจ้าเป็นบ่สิบห้า
หมื่นเอา เต็ง เต็งหกสามหมื่นน่ะของไผ
เต็งหกของข่อยข่อยเอาจากตำเจ้า
กักหกห้าหมื่นหนึ่ง
กากหกห้าหมื่นหนึ่ง
ก็หกห้าหมื่นหนึ่งได้หมื่นห้าเสียหมื่นห้าเจ้
ได้หมื่นห้า
อืม
อันนี้เขาค่อยหาใบหกสูง
โมเมนต์อันนั้นข่อยได้เล่นกับเพื่อนเจ้าข่อยเอาน้ำเจ้
เอาบ่ โอเค
สอบมาเจสองหมื่นเออสอบกัก
อันนี้จ่ายเท่าไหร่แล้วนี่คือคือถิ่มมา
อันนี้สอบไปคอยแม่นบ่
บ่อันอันนี้ของเพิ่นกักหก
อืม
จ่ายเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงสิบห้าสามหมื่นรอบแรกจ่ายไปแล้วสิบห้านี่ก็อีกสิบห้ากับทุนพร้อมสิบห้า
จ่าย รอบแรกจ่ายตอนไหนล่ะ
ข่อยอันนี้แม่นี่แม่สิบห้าสิบห้า
รอบแรกจ่ายตอนไหนล่ะคือท่านได้จ่าย
นี่ละกล้องอยู่ในนี่เดี๋ยวนี้
เออนั่นน่ะทั้งหมดอ่ะ
นับเบิ่งติหะจักหมื่นอยู่หั่น
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สี่หมื่นห้า
รอบแรกอยู่กับเจ้ผม
บ่ของของก็มาสิ
บ่นี่ล่ะทั้งหมดอ่ะที่ว่าที่ว่าเจ้าได้เล่นนั่นน่ะสี่หมื่นห้าทั้งหมด
อยู่ในมือน่ะนับเบิ่ง
หนึ่งสอง
จักหมื่นน่ะ
สี่หมื่นห้า
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
รอบแรกว่างลงแล้วบ่ได้เอาขึ้น
อ่านั่นล่ะถึงสิบห้า
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สี่หมื่นห้า
เขาบอกว่ารอบแรกแต่ว่าพวกเราบ่เอาขึ้น
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าใส่ละทุนมัน
อืม เอาไปแค่สิบห้าใบไหมใกล้ๆสามหมื่นกับเป็นสี่หมื่นห้า
แม่นบ่
สิบห้าใบสิบห้าใบ
เออ
อ๋อมันไม่มันมีแค่หมื่นหารบ่
สิบห้าใบอะแมน
อ่าสิบห้าใบก็ได้
โอเค
ดอกกระเซียว
สอบสอบให้เจ๊
ทุนเอาเอานี่
ห้าพัน
ซอยมาเก็บมันเอานี่ทุนหา
เอานี่สองหมื่นสอบสองหมื่น
เอากากหกห้านี่
เออแล้วก็โต๊ดหกสูงอีกห้าใบ
นั่นแหละสิจ่าย
อ่าแต่ข่อยคือข่อยคือได้หน่อยแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
โอ้ สิได้เท่านั้นตัว
เออหกห้าข่อยคือบ่มีว่ะ
สี่สิบห้า นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก็บแมนมาสองหกอีดี
เออ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เกือบตองหกอีหลีแล้วมันเคยออกตองหกเนาะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่ข่อยมักตองมักหามัน
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ออกตอง ตองหก
อิหยังเจ๊เจ๊ใจยังอะ
สิบอะ
เดี๋ยวหกสูงคนสิบใบเลย
ได้หกสูงสิบใบ
เออหกสูงสิบใบ
หกสูงสิบใบของข่อย
หกหาหาใบจ่ายไปแล้ว
เออ
หกสูงจะได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วสิบห้าใบ
สามสี่
อันนี้ของข่อยรอบสอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเครู้เรื่อง
อืม
โอ้ยเอาตะ
เนี่ย เสียงแบบนี้ที่มันออก C C สองแต่เบิ่งเด้อมันสิมันสิมาบ่
เอาตำเอียวมาใส่เสียหก
เพราะว่าข่อยเริ่มดักทางไอ้เจ้ามือถือแล้ว
ครูก็ลองถือดีนะไปลูกครู
เต็งสี่
ห้าสี่
ต้นสี่สองซ้ำนี่แหละเน้นๆงั้นนะสามเอียวหกใบหกหาเท่าไหร่นะ
หกใบ
มา
หกใบหกใบ
เอาเอาแค่แค่หกหาหกหากับสามเอียวเด้อ
ข้างละหกใบ
เอาไปสี่ต่ำซ้ำนี่แหละเอียวกับสี่บ่เอา
นี่หกดิ
หกใบอ่าหกใบอ่า
สี่สี่สองตัน
สมมติฟังเด้อว่าไม่เอาแต่เต็งสี่สี่ห้าหกเดือนละก็หกสูงหาสูงไม่ไม่เอาไม่เอาแต่เต็งสี่
อืม
เอาไปเราหมด
อ่าเบิ้ง
เมาคืนไหม
อืม
อืมก็คืนมาสั่น
สี่แล้วมีตัวหนึ่งแหละมันสีพ่วงหยังกันน่ะมันเคยออกหก
หาวะ หก
เอียวสี่เห็นบ่สี่มีตัวหนึ่งมันสิพ่วงหยังกันน่ะ
เออ สี่ห้าหกบ่เอาแต่เต็งสี่บ่ถือถือไปตัวนี้หกกับบ่สูงตัวนี้
อืม
ถือ
หกสี่เจเอา
ถือหกสี่หกใบโอ้ยว่าสิว่าสี่ห้าหกบ่แม่นเว้ย
ยังว่าสี่มีตัวหนึ่ง
เออข่อยข่อยว่าสี่สี่ยังอะนะแต่ว่าข่อยข่อยบ่เอาสี่เออ
เก้ายี่สิบ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นั่น หกสูงก็บ่ได้ซ้ำ หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
เป็นแต่เป็นแต่ที่ตัวศาสตร์ว่า
เจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น เจ็ดแปดเก้าสิบไปจะเอ็ดก็ได้เสียเงินหมื่นหนึ่ง
สองสาม
ไอ้ตัวมันบ่ออกอย่างอื่น
มันบอก
กันบอกสี่ห้าหกว่าดีโอ
มันบอกที่เอาหกเอวเต็มๆเลย
้
เห็นหกก่อนหกกับเอียวมันก็ได้รุ่นอยู่หรอวะเอ็กซ์ออกยังล่ะหกกับเอียว
อะสามหมื่นหก
เออหยิบมาให้นะคะ
อืมจาก
อืม
มันเคยออกห้าห้าหกได้เลยมึงดูติงห้าต้นห้าหก
อืมตำเอียวหกใบตำสามนี่ลงก็เจาะนี่แหละสามเอียวนี่ห่วยเต็งห้าเต็งห้ากับกักหกห้าเต็งห้ากักหกห้าขยายค่าละแปดใบโอ้ยแปดใบวะ
เกินเปรตเลยนะว่าสบใจายตัวเลยมันมันเกินสาวเลยติน
ลงได้อยู่แต่ว่าจะมือบ่ใจ
เออ
เกินว่าคันเกินเอาไปใส่ตำเอียว
นี่มันเป็นกระชีพบ่บ่เกิน
อ่ะฟัง
อืม
จำไหม
อืม
หมดนี่ละตัวเต็งนี่เก้าหกห้า
อืม
ตัวต้นนะตัวยาวสี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไปอยู่หกสูง
เจ๊เหมาเหมาคืนไหม
อืมเอาหน่อยแม่
อืม
นะ
อยู่ที่เดิมแต่ก็
บ่รอบเดียวนะ
เอาวะ
เอาไป
บ่รอบเดียวนะ
เออบ่เอาบ่เป็นหยัง
รอบเดียวนะ รอบเดียวก็รวยละเจ๊เอ้ย
อืม
เห็นบ่หามาก่อนแล้วเจ้าโดนละเต็งหาก่อน
เอียวเอียวที่
หากับหกแล้ว เห็นบ่มันเคยออกหาหาหกมันออกหกหกหาบัดนี้
เก้าหกห้าเนาะ
เรียบร้อย หกหาพอโลเต็งหาได้ก้อนเดียว
กัก
เต็งสองหมื่นครับผม
ถึงสองหมื่นอันนี้เจ้าใบก็หาใบหาใบคือหกใบ
อืม ห้าใบเอ้ยหกใบครับผม
หกใบเนาะหกใบเนาะหกใบ
เก้ายี่สิบ
ตัวหกหาเน้นๆ เรียบร้อยบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สองหมื่น
เดาทางถึงแล้ว เออ
สี่หมื่น
ที่เหลืออยู่หกสูง
เจ็ดแปดเก้าหกหมื่นหนึ่งสอง
ไปยั่วเจ๊เอาเจ๊เขาเอากลับขึ้นมาอีก
สอง
แปด
สี่หก
การจ่าย
แปดแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งพอดี
คนสวยข่อยก็เลยได้เสียเงินเห็นบ่อันเจ๊เอาขึ้นมา คนสวยสิได้กินเด้อเนี่ย
แสนหนึ่ง
แสนเอ็ดตัว
ฮะ
มันพะโล้เบิ่นบ่
โอ้อันนี้ได้
สองหมื่น
สองหมื่นก็ได้สามหมื่น
เอาสามหมื่นแสนเอ็ด
อ๋อได้สามหมื่นได้แสนเอ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หนึ่งหมื่น
เสียตัวนี้สี่หมื่น
อีกแสนหนึ่ง
สี่หมื่นกับสามหมื่นหก
เป็นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นเกือบเสียนะเว้ย
ได้ถึงเนาะ
ใครเด้มันมาสองก่อนหา
มันเคยออกหาหาหกเลย
อืม
สี่หมื่นเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ
หกหกหมื่น
โอ้เจ้ามือมัน
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแปด
มันใจ
แปดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าสิบ เก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แสนหนึ่งพอดี
เจ็ดหมื่นหกจ่ายทอดบ่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หกห้านะเนี่ยอีกหกไปสามเอาสามหมื่นหกแล้วก็เต็งหาอีกสองหมื่น
สองหมื่น
ก็ถือคักแต่ว่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
คำนี้ก็รวยแล้ว
อีกหมื่นหนึ่ง
เจเอาคืนแล้วบัดนี้
มาเมาให้แน่นอได้เรียนบ่ว่าเว้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบ่บ่บ่มั่นใจปานใดปานใดนะ
ว่าอย่าให้เดาทางถูกหยังวะ